มิลาคิดว่าวันนี้จะได้มาเอาที่ดามนิ้วก้อยออก แต่ผลเอ็กซเรย์กลับไม่เป็นอย่างที่คิด ตอนวัดความดันมิลาก็บอกพี่พยาบาลว่าไม่ค่อยเจ็บนิ้วแล้ว ตอนไปพบคุณหมอคุณหมอก็ให้เอาที่ดามนิ้วก้อยออก แล้วก็ไปเอ็กซเรย์อีกรอบ ระหว่างรอพี่พยาบาลพาไปเอ็กซเรย์มิลาก็บอกว่ายังเจ็บนิ้วอยู่อีกนิดหน่อย แต่ตอนนี้ดีขึ้นมากๆแล้วค่ะ มิลาเอานิ้วก้อยมาให้แม่ดม แม่ก็เลยบอกให้มิลาลองดมดูบ้าง
เป็นไงมิรา
กลิ่นเหม็นนะ
พอดมนิ้วก้อยเสร็จมิลาก็บอกว่าไปล้างมือที่ห้องน้ำดีกว่า พอมิลาล้างมือเสร็จแม่ก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างกลิ่นหอมขึ้นบ้างไหม
หอมยัง
ลองดม
ฮะ
มาลองถ่ายตัวเองแล้วดม
ยังมีความแบบผสมกันอยู่อะ
ล้างมือเสร็จมิลาก็เดินไปห้องเอ็กซเรย์กับพี่พยาบาล คุณหมอลอง test จับนิ้วก้อยมิลาเบื้องต้น ตอนนี้มิลาก็ไม่ค่อยมีอาการเจ็บแล้วค่ะ แต่ผลเอ็กซเรย์กระดูกนิ้วก้อยของมิลายังไม่ค่อยดี คุณหมอแนะนำว่าควรดามนิ้วก้อยต่อไปอีกหนึ่งสัปดาห์ พอรู้ผลมิลาก็มีอาการซึมเล็กๆ เพราะวันนี้คิดว่าจะได้เอาที่ดามนิ้วก้อยออก และพรุ่งนี้ไปเที่ยวทะเลจะได้เล่นน้ำได้ แต่สุดท้ายก็อดเพราะว่าจะต้องรักษานิ้วให้หายดีก่อน มิลาเศร้าได้แค่แป๊บเดียวก็หันมาบอกแม่ว่าถึงมิลาจะเล่นน้ำไม่ได้ แต่มิลายังเล่น ไอแพด ได้ ก่อนกลับบ้านพี่พยาบาลก็ให้สติกเกอร์กับวิตามินซีมาด้วย ขอบคุณคุณหมอและพี่พยาบาลทุกคนที่ดูแลและบริการอย่างดีมาโดยตลอดนะคะ